โอเคน่าจะอ่านแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เรายการเบคอน ผมจะมา เล่นภาค มหาเวทผนึกมารภาคชิบูย่า ซึ่งมันแบบฉบับของผมเองจะไม่มีคนเยอะๆซึ่งโกโจไม่ใส่ผ้าปิดตา <laughs> มาเลยมาเลย
รีบแล้ว
โกโจ โอ้ยผมอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ย
ละคร
ที่ไหนมาเนี่ย
ในอัลบั้ม
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ละคร
เอ้ยนั่นใครอะวิญญาณคำสาปเหรอ
นะครับในตอนนั้นเนาะย้อนไป
ฉันน่ะชื่อว่า
25 ปี 25 ปี ลีโอเกิด
อาสมา อาซากาเอมะยังไงล่ะ โอ้ย ฆ่าเลยดีไหมวะ ฆ่าเลยดีไหมฆ่ามึงเองเลยดีไหม อย่าคิดว่าจะฆ่าฉันได้ง่ายๆนะ โอ้ยากนี่แกรู้ไหม ว่าฉันเก่งแค่ไหนเนี่ย ไม่รู้แต่ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้ละ โอ้ย ยากมากเลย ไซเวสสีส้ม น้ำมันอะไรครับ พลังแห่งความว่างเปล่า ไซเวสสีชม โชคดี ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรกัน โอ้ฉันกำลังจะตาย โอ้ โอ้ย วิญญาณคำสาปให้นี้จะเอาฉันไม่ลงหรอก จากนั้นพวกซอมบี้ก็มากันเต็มไปหมด มากันแป๊บหนึ่งนะ พวกซอมบี้ก็มากันเยอะมากๆนะ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แกรู้ไหมว่าต่อไปนี้ฉันจะทำอะไร ว้า กางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต ตึง เขาได้กางโกโจได้กางอาณาเขตเป็นเวลา 248 วินาที จากนั้น ทุกคนก็หยุดนิ่ง แล้วก็ อีก2 เดือนภายหลังเขาสติเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่า พวกซอมบี้ก็เป็นมนุษย์ตัดแบงอะนะ โกโจหลังจากนั้นโกโจก็
ส่วนคนเป็นข้าง
ในเวลา 248 วินาที โกโจก็ไล่ฆ่าพวก มนุษย์ดัดแปลง มนุษย์ดัดแปลงก็ตายเป็นระนาว โกโจก็ไล่ฆ่าไล่ฆ่า จนกระดอนกระเด็นกระดอน หลังจากนั้นโกโจก็เหนื่อยแบบ อะไรกันวะเนี่ย โกคุมงเคียว อะไรกันเนี่ย ฉันต้องรีบหนี โย เสียงนี่คุ้นๆโยโกโจ ซาโตรุ อะไรกัน กลับมาได้ไง เอาละ โกคุมงเคียว เปิดใช้งาน เฮ้ย แกบอกมา แกเป็นใครกันแน่ โอ้ย น่าสะอิดสะเอียนจริงๆ ฉันไม่ใช่เกโท ฉันเป็นปรสิตที่อยู่ในร่างไอ้เจ้านี่มา นานก่อน แกไม่ให้ พวกนั้น จัดการร่างนี่ใช่ไหมล่ะ ใช่ นั่นแหละ ฉันก็เลยยึดร่างมาได้ยังไงล่ะ ฮ่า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  เกโท นายจะให้มันควบคุมร่างของนายไปถึงไหน มือทำไมมือนี้ ขอจะ
คิดว่าไม่อยาก
โอ้ยฟิสิกส์นี่ก็ไม่ดีนะ โอ้ย โอ้ย ขี้เกียจคุยกับแกละ ก็ได้ก็ได้ โกคุมงเขียว ปิดประตูคุก
มันทำไม่ได้เลย